สวัสดีครับเพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้กินกาแฟ เซเว่น แก้วเขาน่ารักตะมุตะมิเลย เสียดายเป็นแก้วกระดาษเนาะน่ารักคนชอบสะสมแก้วนี่ เราก็เล่นศาสตราวุธแล้วก็หัวใจมุ้งมิ้งเนาะ ก็พบกับผมนะครับเหมือนเดิมเอสุโขทัย กับรายการบ้านๆนะครับหยิบดาบขึ้นมาพูดคุย รับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับศาสตราวุธโบราณ ส่งมารับชมได้นะครับ ช่วงนี้ก็ เพื่อนๆหลายคนในวงการก็บ่นเนาะใน Facebook เขาปิดกั้นวงการดาบมันไม่ได้เงียบนะแต่ว่าคนมองไม่เห็นลูกค้าหลายๆคนก็ถามอยู่บางทีก็ไม่ได้เห็นใน Facebook เพราะว่ามันค่อนข้างปิดกั้นเยอะนะครับ ก็เลยเนี่ยเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งอย่าง YouTube ที่ทำเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะทำบ่อยนิดนึงถ้ามีเวลานะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกแต่ก็พยายามจะทำให้นะครับ เมื่อวานก็ วันจันทร์มั้ง วันจันทร์ก็ไปกรุงเทพมาแต่แรกว่าจะอยู่ ถึง วันปกติก็อยู่ถึงประมาณวันพฤหัสก็กลับสุโขทัยเนาะพอดีแม่เพื่อนเสียที่อุตรดิตถ์ เมื่อวานก็เลยต้องขับรถมาไปนอนได้คืนเดียวนะครับรีบเคลียร์งานเสร็จก็เลยกลับมาก็เลยมาอยู่สุโขทัยตอนแรกว่า EP นี้จะไม่ได้ทำละก็ไหนๆก็ อยู่บ้านละเนาะก็เลยทำ EP ให้รับชม วันนี้มีดาบน่าสนใจอยู่2เล่มนะครับเอามาให้ชม ดาบเก่าก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ วันนี้ก็นี่เล่มแรกเนาะ อันนี้ถือว่า ค่อนข้าง สมบูรณ์เลยนะ หวายด้ามก็นะ อันนี้คือเขาทำไว้แค่นี้เองนะตรงนี้ก็อาจจะ ตรงคอเนาะส่วนมากมันจะบานออกมันก็อาจจะหลุดไป 2-3 เส้นก็ถือว่า สมบูรณ์นะเล่มนี้น่าสะสม เชือกกับงานเชือกเดิมๆเลยนะครับ หวายฝักนี่อยู่ครบเลยนะครับ แล้วไม่ค่อยเจอนานละเป็นดาบปลายที่ นิยมมากอีกชนิดหนึ่งเนาะ ขวัญใจสายสับก็เป็นปลายตัดยาวรวม28นิ้วนะครับ หวายฝักครบเลยเนี่ยเล่มนี้ ถือว่าเก็บได้ในสภาพดาบ สมบูรณ์เลยนะ เชือกก็เชือกเดิมๆนะครับไม่มีประวัตินะเพราะว่าดาบ อันนี้ผมซื้อมาได้จากมือ เขาเรียกอะไรพอออกมาวันหนึ่งก็น่าจะมือที่3แล้วเนาะเห็น โผล่อยู่เชียงรายน่าจะได้มาจากแผงพระทีนี้เราก็ไม่ได้ไปสืบแล้วนะครับว่ามาจากไหนอะไรยังไงเนาะ นี่ ฝักสมบูรณ์เลยนะ มาดูใบดาบกัน แบบนี้เหมาะมือมากนะครับเนี่ย นี่ใบดาบสวยด้วย นี่ นี่ ปลายตัดยอดนิยมเนาะ อันนี้ มันก็ก้ำกึ่งนะบางคนก็เรียกเห็นขายมาก็เรียกเป็นหน้าตั๊กแตน มันก็ ปลายมันก็ออกคล้ายๆหน้าตั๊กแตนนะ แต่จะเช็คเนี่ยมัน ไม่งามหงายละถ้าเป็นหน้าตั๊กแตนมันต้องงามหงายเนาะ ก็อาจจะเป็นปลายตัดนั่นแหละกึ่งๆอารมณ์ปลายไว้แต่น้ำหนักมันลง ใบมันโค้งเนาะ น้ำหนักมันลงปลายดาบก็น่าจะเป็นปลายตัดมากกว่า แต่คือที่เราเห็นทั่วไปปลายตัดทั่วไปมันจะตรงๆเลยเนาะอันนี้ก็จะตีเหมือนกับ ใบโค้งเห็นไหม โค้งหน่อยๆเนาะ ดูเหล็ก อันนี้คือ สนิมนิยมเหล็กอย่างดีเลยนะเนี่ยเขาทำมายังไม่มีสนิม ขุมขึ้นเลยนะครับถ้าขัดในใบสวยมาก หาไม่ค่อยได้เลยครับสภาพนี้เนี่ย ราคาก็ไม่ได้ช่วงนี้ราคาก็ไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ พอๆกระดาบสั่งทำใหม่นะครับ ใครมีกำลังเก็บได้ก็เก็บเนาะ สันจั่วด้วย จั่ว10 มิลนะครับ อันนี้น่าจะใช้เยอะพอควรนะหมายถึงว่าเจ้าของก็อาจจะใช้จับเยอะพอควรเพราะว่าคอมันเริ่มลีๆแล้วเนี่ยถ้าคอเริ่มลีๆกระชับมือแสดงเขาจับเยอะนะ แต่หวายแน่นมากนะ หวายยังแน่นอยู่เลย ใบ19นิ้วเนี่ยผมชอบนะปลายตัดใบประมาณนี้18 19นิ้วต้องประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย มันคล่องแคล่ว <laughs> เข้าป่าเข้าพงสมัยก่อนเป็นดาบ ที่ เหมาะมากแขวนฝาบ้านเอาไว้ป้องกันบ้านก็ยังดีนะครับเดี๋ยวนี้ปืนหายากแล้ว พกปืนติดรถนี่อันตรายนะหมายถึงว่าถ้าโดนตำรวจ <laughs> ไม่มี ถ้าเส้นไม่ใหญ่พอนี่พกไม่ได้นะบอกเลยมันไม่มี ปืนนี่มันก็แปลกนะกฎหมายปืนเรามีปืนอยู่เนี่ยในบ้านเนี่ย ก็มีได้อยู่เฉพาะบ้านเดินทางไปไหนมาไหนไม่ปลอดภัยก็ พกไม่ได้นะคนทั่วไปไม่ใช่ทหารไม่ใช่ตำรวจเนี่ยโอ้ พกปืนก็ยังต้องเอาลูกกระสุนกับตัวปืนไว้ห่างๆอีก แล้วจะไปสู้โจรขโมยผู้ร้ายยังไงเนาะ ผมก็เลยติดดาบไว้ท้ายรถอะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครนะหมายถึงว่าบางทีความจำเป็นเราอาจจะรถทรงรถเสียหรือว่าอะไรไปอยู่ที่เปลี่ยวๆก็มีอาวุธติดตัวไว้บ้างก็ดีเนาะ นี่สวยนะเล่มนี้นะครับเนี่ย19 นิ้วเนาะ อันนี้เปิดแบ่งปันอยู่นะราคาใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ราคาไม่แพงนะนานๆมาที นานมากก็ไม่ได้ดาบไปตัดสวยๆแบบนี้เนาะ19 นิ้ว สมบูรณ์เลยนะครับ มันต้องบูรณะอะไรเลยเก็บแบบนี้ได้เลย นี่วันนี้มี2เล่มอีกเล่มหนึ่งอันนี้น่าสนใจ โคตรดาบอะไรไอเทมยาวมากเนาะ นี่ หวายด้ามนี่ต้องเดี๋ยวต้องนั่นแล้วเริ่มกรอบแล้วต้องลงน้ำมันหน่อยกรอบแบบโดนก็เนี่ย โดนก็ขาดแล้วเนี่ย ยังแน่นอยู่เฉพาะด้ามนี่ยาว12 นิ้วครึ่งแล้วนะครับยาวรวมฝักนี่38 นิ้ว เนาะสภาพก็ เนี่ยฝักก็ชำรุดนิดนึงเนาะปลายโผล่แล้วแต่ซ่อมได้นะครับเนี่ย ปลายโผล่ออกมาแล้ว เล่มนี้น่าสนใจเนาะ เป็นดาบ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันน่าสนใจยังไง ต้องระวังมือหน่อยนะ นี่ ใบยาวมาก แล้วมันโค้งมากแล้วแต่ผมเห็นดาบมาเนี่ยอันเล่มนี้แม่งโคตรโค้ง เนี่ย โค้งขนาดนี้เลยนะให้ดูเนี่ย ใบโค้งขนาดไหน อันนี้เป็นหน้าตั๊กแตนนะ คือหน้าตั๊กแตนก็คือมันจะเป็นปลายไว้เนี่ยถ้าเป็นหน้าตั๊กแตนนะมันจะโค้งปลายตัดไปก็จะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็จะเป็นดาบปลายไว้บางคนก็คิดเป็นปลายตัดในหน้ามันเป็นตั๊กแตนชัดนะ บางคนก็เรียกไว้จ้วยนะแล้วแต่เรียกมันไม่มีผิดมีถูกนะไอ้ดำไอ้ขาวมันเป็นนามสมมุตินะอย่าไปอะไรจริงจังมากจะต้องเรียกแบบนี้แบบนั้นเนาะ ผมนี่ไม่ค่อยจะหมายถึงว่าจะเอาชนะค้าคานอะไรก็คือเรียกยังไงสื่อสารให้มันเข้าใจกันนะ เนาะเวลาเราเรียกหมามันก็รู้อยู่ว่าหมาเป็นแบบไหนเนาะควายควายเป็นแบบไหนก็แบบนั้นแหละจะต้องโอ้ยอันนี้ไม่ใช่ มันก็เนาะ ให้เข้าสื่อสารเข้าใจกันน่าจะดูความโค้งมัน โคตรโค้งเลยเล่มนี้แม่งชอบ ไม่เคยเจอดาบ โค้งขนาดนี้คนฝีมือต้องตีโค้งกับดาบอุตรดิตถ์อีกนะดูนะเนี่ย พอดีมันหลุดกล้อง ดูความโค้ง อย่างนี้เห็นไหม เนี่ยโค้งกับดาบอุตรดิตถ์โค้งกับดาบลาวอีกคนทำนี่ต้องเก่งมากเลยนะตีได้แล้วก็ชุบแข็งได้โค้งขนาดนี้ อันนี้ธรรมชาตินะไม่ได้งอไม่ได้อะไรเลยนะ ใบยาวเท่าไหร่เนี่ย ใบยาวตั้ง25 นิ้ว สันนูนนะ อันนี้มันสันนูน แล้วก็ มาขึ้น จั่วปลายใบเนาะเนี่ยขึ้นจั่วปลายใบอย่างนี้ ถามว่า เป็นดาบสกุลช่างไหนเนาะ ถ้าให้ตอบก็คง ไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะลื้อนะ แต่ใบมันเป็นใบแคบๆใบแบบปลายไว้ หรืออาจจะเมืองหนองก็ได้ ไม่ลื้อก็เมืองหนองนี่แหละ เดี๋ยวต้องขอขัดดูก่อนถ้าขัดดูนี่พอตอบได้เลยถ้าเห็นลายเหล็กเนาะ แต่ดูลักษณะภายนอกนี้น่าจะเป็น ไว้ลื้อเนาะ ใบสวยมากนะเหล็กน่าจะดีมากเป็นดาบชั้นดีเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าดาบชั้นดีเล่มนี้นะ นี่ดูใบโค้ง ใบตั้ง25 นิ้วคมกริบเลย นี่ เพิ่งเคยเจอนะใบโค้งขนาดนี้เนี่ย โค้งแบบอย่างกับใบง้าวแต่มันไม่ใช่ใบง้าวนะเป็นใบดาบคือโค้งแบบนี้ปกติต้องเป็นง้าวละเนาะแต่เนี่ยดูหลังแอ่นโค้งแอ่นขนาดนี้25 นิ้ว เว้ยเดี๋ยวบาดมือคมมากด้วย เนี่ยเสียวๆนะ กี้ลืมวัดขนาดใบให้นะขนาดใบก็ประมาณ 2.5 เซนนะถ้าขนาดนี้ก็ กว้างสุดก็3 เซนเนาะอันเนี้ยกว้างสุด3 เซน ตรงกลาง 2.5 เนาะ ให้ดูผิวเหล็ก ขัดออกมานี่ไงดูอย่างนี้น่าจะ เห็นเงารอยชุบแล้วน่าจะเป็นรื้อนะครับ ขึ้นกล้องอยู่ เปิบปลายก็ เนาะ สวยมากแล้วเล่มนี้เนี่ย นี่ดูความโค้ง <laughs> โคตรโค้งเลย ไปโชว์ในงานดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะ EP นี้หวังว่าถูกใจนะมีของเด็ดให้ชมเล่มหนึ่งนี่ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะให้กำลังใจด้วยนะครับ ก็ ผมเนาะสุโขทัยก็ยินดีให้บริการทักทายพูดคุยกันได้นะครับใครมีศาสตราวุธโบราณจะแลกเปลี่ยนซื้อขายก็ทักกันเข้ามานะครับทาง Facebook เพื่อนรักดาบนะครับ 0894998487 นะครับ ก็ดาบบางเล่มที่ลงขายบางทีก็จะลงในเพจก่อนเนาะเพราะว่า EP เนี่ย YouTube มาทำแค่อาทิตย์ละครั้ง2ครั้งนะครับก็ฝากไปกดติดตามที่เพจเพื่อนรักดาบด้วยนะครับ ก็พิมพ์ตรงตัวเลยเพื่อนรักดาบนะครับรอคำว่ารักก็รอเรือไม่หันอากาศกอไก่ สอฤาษีการันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวแปะ ไว้ให้ที่ ปกเนาะทุกปกลองดูก็ได้พิมพ์ตามนั้นใน Facebook นะครับโอเค EP นี้ก็สวัสดีครับ